กลับเข้ามาสู่ซีรีส์บอร์ดเกมไหนเหมาะกับคุณครับ คราวนี้เป็นของบ้านเหลืองกันบ้างครับ ขึ้นชื่อเรื่องการเป็นนักสำรวจ ไอ เอส ที พี ครับ จะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะ กล้าที่จะแตกต่างครับ เชี่ยวชาญการใช้เครื่องมือ เช่นไมเคิลจอร์แดน ต่อไป ไอ เอส เอฟ พี ครับ อันนี้จะเป็นนักผจญภัย ศิลปินที่มีเสน่ห์ ทดลองสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ เช่น จองกุ๊กวง บี ที เอส ครับ อี เอส ที พี ครับ อันนี้จะเป็นผู้ประกอบการกระฉับกระเฉงเรียนรู้จากประสบการณ์ชอบสนุกสุดโต่ง เช่นมาดอนน่าครับ อี เอส เอฟ พี ครับ ผู้สร้างความบันเทิง อันนี้จะกระตือรือร้น แล้วก็ชีวิตเนี่ยจะไม่มีคำว่าน่าเบื่อ เช่นมาริลีนมอนโรครับ บอร์ดเกมที่เหมาะกับคนบ้านสีเหลืองนี่คือต้องเป็นคนที่สนุก แอคชั่น ต้องเป็นเกมง่ายๆ เช่น รู้จักกันดีก็จิงโอเลยนะครับลอตโต้อย่างเงี้ยอย่างที่ย้ำกันทุกทุกครั้งทุก อี พี ว่ามันเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เรานำมาเสนอเท่านั้น ชอบเกมไหนจริงๆแล้วต้องทดลองเล่นดูก่อนนะครับ ว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่า เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ